มาหาเห็ด
เฮ็ดหลังแหล่
เดี๋ยวขึ้นไปยิงไปทางไหน
ไปขึ้นเทิง เป็นเทิง
ออกน้ำต้นไม้มันคือจะบ่เคยมา
พาออกไปเลย ทางนี้ก็ป้าบาก
บ่ได้ขึ้นมาได้บาท ไปล่ะขนมมัน
มาเก่าไฟออกยางก้าวมาเอา
น้ำมันใต้มันไหล นี่ทางนี้ก็ออกคักเลยทางนี้ก็ออก
เขาอยู่บ่
ป้าบากให้ได้ออก เขาเบิ่งละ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 
เขาทางผีซะเนาะ
เขาละเขาไปเลยเขาไปโหลด
ฟังมาเขาทางผีซะ
เขาไปดอก
เบิ่งเฮ็ดเสียวกันไป
เขาโลดนี่เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกับเขาไปนี่เฮ็ดเขียวปานนี้ย้ายออกหลายนี่
ว่าผีแล้วก็ดันลงไปเลย
หาโหลดปักนี่มึงเฮ็ดดำในโต๊ะละปักมันออกหลายเบิ่งก่อน
เฮ็ดดำน่ะ ไม่เห็นหุงดอกเฮ็ดดำนี่
<laughs>
ไปแน่ติแม่ เขียวใส่แน่
เนี่ยคือปัญหานี่สีดำนี่
บัวร้อนๆโลดว่า เฮ็ดหุงดำ
สีแดงกับสีเขียวใครอยู่
แล้วเขาจะเอา
แต่ที่ดำไปเห็นเลยวันนี้
สีดำไม่เห็นเลย แต่ว่าไปนั่งถือหมองนี่เลย
เออ มันมาตั้งถือมอยดีดิ
ถ้ากินนั่นค่อยมันเที่ยงถ้าขึ้นมาย่าย ใส่ไปฝุ่นมันมีคุมบางย่างหลายนะ
คู่ขึ้นเลยดอกแม่ค่ะแต่คู่
มันนัดกันไว้
คู่เนาะ คู่พนักกันไป
เดด้าทำงาน
มืออื่นก็จะไปโรงเรียนนะสิ มืออื่นก็ไปโรงเรียนนะสิ โอ้ยค่ะกินมือป้านนี่ ขอกันย่างก็
นี่ลงไปปลาบากนี่ยิ่งกินเพิ่ง
เดี๋ยวที่ข้างย่างผมก็ย่างตัวเนาะ
เนี่ยไปที่นางสำรวจทาง ไปกะสิเอิด นั่งกระดักก่อน
ข้างไหนเหรอ
นี่เขาทางไม่ไง
ว่าเออ ถัง
มามืดๆนั่นคือเว้ย โอ้ต้นไม้เงี้ยนะ
ซุ่มมานั่นหน่อยซุ่มเพิ่นมาตะเซา ซุ่มเพิ่นมาตะเซาบ้านเพิ่นนั่นมาเตะไว้แล้วเพิ่นบ่เอา เออเพิ่นนั่น มาตะเซาเพิ่นเที่ยวแล้วเพิ่นบ่เห็นหุง
นี่สวนดำโอ้เห็นที่เก่า
มันสิได้มีไปผู้นี้ ถ้ากลมมาได้ก็ไม่เห็นอยู่
ข้านเอาเน็บหลังก็ไม่มืดมันไปทับดอกเน็บมัน
โอ้
นี่ว่านี่ไข่มันกำลังออกแน่นอนนี่ไข่มันนี่ น้อยๆมัน
สีสันสวยงาม มันว่าท่านใหญ่ตีนี่
ฮะ
ว่าท่านใหญ่ตี
แน่นน่ะดอกน้อยมันว่าไงสองดอก สองดอก
เห็นใจบางเนี่ยต้องเห็นมันใหญ่ดิ
แต่มันออกไงบุญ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 ไปเทิงใช่ไหมดอกบานมันออกขึ้นเบื้องเทิงบุญ
เห็นเดียวกันบ่น
เห็นเดียวกัน
งามค่ะก่อนเนาะ
สีงาม เออ ฮะ เดี๋ยวโกหกว่ะ ไป เดี๋ยวโกหกพี่
เอาบ่เอาอันนี้ฮั่น
ฮะเออนั่นไปฮะละ
เอา
เจ้าตามเสียงเราไปหน่อยวันนั้น
ไหนล่ะเราอยู่ทางไหนล่ะ
นั่งก่อน
เออ เออ
บ้านเคลียร์แล้วขายกับ
จะถามเบิ่งเจ้าของใน YouTube
มาเจ้ามา พอแล้วพอแล้ว นี่เคยเห็นบ่
ว่าเป็นหมูเลย
ว้ายแตก เป็นหมูเลยจ้า อย่าเคลียร์แห้งอย่าเคลียร์แห้งเด้อ นี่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 เด้อท่านเบิร์ดได้ล่ะย่างมาพี่อีกย่างมาพี่อีก
พอดพุ่นฮอดพุ่นน่ะ
พี่จ้าพี่จ้า พี่จ้า
พอดเป็นหมูเลยแม่นี่ไหม
หาออกเบิ้งอีกจ้าหาเบิ้งอีกว้ายอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไว้อุ้ยว้ายว้ายมันวะ
สีมัน
พอด
บ้านเหรอวะ
โอ้ยพี่ใครเอามีไว้
โอ้ทุ่มนี่บาน
นี่นี่เก็บ ใช่กับพี่ ไปทางไหนอีก พี่ปักมาทางพี่ปัก เจ้าสิเก็บบ่ข่อยสิไทยเจ้าเก็บ
บัวเจ้าเก็บรถข่อยสิไทย นี่
แทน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  เออเขากันปันเหล็ก11เด้อพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นอย่าญาติข่อยนะจ้าข่อยจ้องหมดแล้ว
เอา
แม่มาเก็บแม่
ป้านงามคักเนาะ
แม่
แดงจริงๆแดงจริงๆ
งามปั้นหยัง
งามคัก
บ่เคยเห็นเลย
ทั้งผีกับมีใครกับมีแม่เอ้ยอีพ่ออีแม่
เคยเห็นบ่เคยเห็นเกิดขึ้นมามันก็เห็นนี่แหละเด้อเห็นละโงกแดง
มันมีแดงอีกแบบหนึ่งด้วยแม่
นี่จ้า
สีมันคือสดงามแต่เนาะ
แห้งบ่แม่นเฮ็ดเบียร์พุ่นล่ะ แต่บ่แม่นเฮ็ดเบียร์เด้อจ้ากินได้
ครับถูก
บ่ได้ธรรมดายังวะ โตกะย่างมานี่นะเนาะ
เอาบ่หอนหอนเพียง
นั่นล่ะตู้กะลบมันเป็นของเรา
ดวงใจดวงมา
เจ้าที่ยางไปครับ
มันกระโดดใส่เลยได้ปลูกหัวจัง
ครับ
เอาแม่แม่เอาให้แม่เก็บนี่คุณตามดอกคุณ ไม่แห้งยางหรอกเขาหิวเขาเหรอ
แย่บางไปเก็บเห็ดอยู่ไสเนาะบ่อื่นเขาสิว่า
จะได้มาเขาเคลียร์เฮ็ด เฮ็ดหลังหมูเฮ็ดหลังวัว
ออกยาวไปเถอะเนาะ
แสดงว่า
นี่เด็กเขาก็ได้ขาวสองอันเขาก็ได้ขาวสองดอกนี่แหละมันง่าย
อ๋อนี่กันเดียวกันปะ
จ้าละโงกคือกันมันมีหลายละโงก
ก็คนละสีกันนี่ซื้อ
มันอันนั้น มันซุ่มนะเห็นละโงกเลยเกิด
อิหยัง
หัวหัวสั้นเขาขาสูงจะได้มาถึง
ใส่ละมันใส่ละ
แต่ละแต่ยาวเงา
โอ้ ย ครับผมมาสันติภากันยางออกแล้วครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนฮอดบ้านตอนล่างเฮ็ดเลยเนาะครับ
แม่ก็จะดอกกับไข่มาแล้วบีเนาะเอาแต่ไข่มันไปบี
เอาเบิ่งตอนล่างครับ
ไปใช้มัน
ตามงามไปไหน ออกเป็นเหงาเป็นเหงาอยู่ ตาหน่อยว่าตาหนึ่งมันก็จะตุ่ม คุย
อันนี้เฮ็ดหยังคะนี่
ขมเห็ดขม
ผมอยู่ครา
แม่นขมยุคาเห็ดขมต้นอะไรเงี้ยก็ ต้นปฏินรงค์
อันที่คุณเอามาก้อยเนี่ยวันนี้
เขามาก่อย
ยาพวงเลยได้ยาพวงแล้วถึงอยู่ได้ยาพวง
พอๆกัน พอกันก็อีบี
บ้านผมว่าไอ้ใส่ว่าเต้
อยู่บ้านขาวหมดแล้วอ่ะอยู่อ่ะอยู่ชั้นขาวหมดแล้วอ่ะ
ไม่บอกว่ามันจะบ้านผมอ่ะ ขอจะเห็นมา
มาไหนใครก็พูดกันได้มาใครติ
แล้วก็งงเนาะ
ล้างแล้วก็ไปต้ม
ง่ายง่ายเนาะมีหมาบ่ที่ลง
เฮ็ดนั่นบ่มีตอนอันตุ้มๆมัน
มันก็กำลังบานเนาะ
บ่อัน
เก็บมาเมื่อวานได้
อันสีแดงๆไหม
มันบ่แตกดอกเว้ย
มือหนึงมันอันนั้นเลยบ่นี่ สมมุติมันตุ้มมันตุ้มๆนี่มือหนึงเนี่ยมันบานเลยวะ
เก็บบ้านกับที่บ้าน
บ้าน
บ้าน
บ้านแข็งเกเรฝนมันบ่ตกใส่นะ
แข็งดี
จะแม่นนอกกระตาเห็นเนาะผู้ใดเห็นก็สิว่าเอามาเฮ็ดจังได๋อยากคักเห็นเนาะ
แม่นครับ
แล้วลงคลิปแล้วบ่ลงแล้วบ่นี่
สิลงอันมือว่านนี่ล่ะ
บ่
สิลงเส้นมือว่าน
โอ้ลงอันใจเมื่อวาน
แม่น
เออ ต่างกระตาเนี่ยมันนี่สิ อีพ่อไอ้แม่
ตาก็ใช้กับตาเดียวนึงไปแต่ว่าเอามา
หลายคัก
เอาอีกใหญ่ๆอื่น
พอไปหอด
วายให้มาเว้า
แม่พอไปหอดซีซีตั้งมีดอกอันจัก40พอดี
ล้างเสร็จก็สิเอาไปต้มครับ
เฮ็ดตูอัดไป
ครับมันแต่งกะลาก็ไปซ้ำนี่นะครับทีนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปให้เด้อครับ บ๊ายบายครับ